ผักคะน้าออกสวยๆ เลยค่ะ นี่เราก็มาเก็บนะ ว่าอีเอาไปทำผัดน้ำมันหอยต่อเดียว ได้หลายต้นอยู่
เขียวเราสวยจังนะป้าป้านะ เอาสักน้ำชุบสักถ้วย
ดีปลีเขียวก็ออกสวยนี่ เดี๋ยวเอาไปทิ่มน้ำชุบดีปลีเขียวนี่ สวยๆ สดๆ จากต้นเลยค่ะ แวะเก็บถั่วพูได้สองอัน มะเขือเทศต้นนี้ดกจังทุกคนเออ แลลูกนู้ นี่ต้องหาเชือกมาผูกช่วยรับน้ำหนักแลเนียน ผักบุ้งอ่อน เดี๋ยวเด็ดไปสักกำ เอาไปลวกกินกับน้ำพริก แวะเก็บโหระพาสักอิด ถ้าตัดยอดเขาก็จะได้แตกเพิ่มนะ วันเที่ยงนี้ค่ะ เราทำสองเมนูแล้วลาว เราจะผัดคะน้ากับเนื้อสับ ทูน่าในน้ำเกลือ เอามาทำน้ำพริกทูน่า น้ำพริกนี้เราก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ใช้ปลาทูน่า รีปีแดง รีปีเขียว หอมแดง กระเทียม ส่วนผักคะน้าเราก็ไปเก็บมาเมื่อตะกี้ จากแปลงผักข้างบ้าน เราไปทำน้ำพริกทูน่าก่อนค่ะ อันนี้ก็แช่ไว้ให้แมงหลุด ผักคะน้าที่แช่น้ำไว้เราก็เอามาหั่นค่ะ หัวหอมใส่ลงไปคั่วก่อน หัวเทียม ดีปลีเขียว ดีปลีแดง คั่วให้หอมๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตำน้ำชุบกัน หอมแล้วนะคะ
เนื้อปลาทูน่ากระป๋อง
เราเอาแต่เนื้อนะ ปลาทูน่าค่ะ เราเอามาผัดให้แห้ง ทูน่าค่ะ ที่เราคั่วๆ ไว้นั้น เนี่ย แห้งป่นนี้เราก็ยกเลยค่ะ ใส่หัวเทียม ใส่หัวหอม ตำละเอียดเลยนะคะ ของพวกนี้ ใส่ดีปลีเขียว ดีปลีแดงเลยกะเดียวเราใส่ลงไปแล้ว ลืมกดถ่าย ทูน่าที่เราคั่วไว้เลยกะเดียว ใส่ลงไปเลย ตำให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ปรุงรส น้ำตาล เคยไม่ต้องนะทุกคน เคยเกลือน้ำปลาไม่ต้อง เพราะทูน่าในน้ำเกลือก็เค็มอยู่แล้ว แป้งหวานสักนิด ส้มนาว ตำเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกทูน่าของเรา ชิมค่ะ เอารสชาติที่อยากกินนะ อร่อยอยู่นะ น้ำพริกทูน่า น่ากินเนาะ ก็มาทำผัดคะน้าค่ะ ใส่น้ำมันฮิดอุ้ย ใส่หัวเทียม ผัดให้หอมก่อน แล้วก็ใส่เนื้อค่ะ เนื้อสับ ใส่น้ำปลา มันหอย ผักคะน้า ใส่น้ำตาล ผงปรุงรส เสร็จแล้วค่ะ ผัดคะน้าแป๊บเดียว เสร็จแล้วค่ะ มื้อเที่ยง น้ำพริกปลาทูน่า ผัดคะน้าน้ำมันหอยใส่เนื้อ กินง่ายๆ ค่ะ 2-3 วันนี้มีอะไรในตู้เย็นเราก็เก็บกินนะคะ ป้า เตงไม่เคยกินน้ำพริกทูน่า เราไม่เคยทำ เอาชิม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยนะ กินเล่นได้เลยเนาะ
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก